สวัสดีครับกำลังเช็คหลักหมุดอยู่เลยนะครับและวันนี้ครับผมพามาดูที่ดินในโครงการหนองตาเนิดสแควร์ครับผมโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ติดกับถนนลาดยางครับ และอยากจะบอกว่าโครงการนี้ดินค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับออกแดงๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเรื่องวิวและ location ครับเราจะมองเห็นได้ว่าทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของที่ดินแปลงนี้ครับเรามองเห็นวิว location ของเขาปากกว้างครับ แล้วก็ที่ดินในละแวกของโซนนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เรียงรายเลย ที่ดินโครงการนี้ครับสามารถที่จะไปทะลุเส้นถนน สี่พันยี่สิบเก้า หรือว่าหนองตะเนิดได้นะครับเพียงระยะห่างอยู่ราวๆประมาณ แค่สองกิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับผมในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับเรามองสามารถเห็นได้เลยว่าในโครงการเราเนี่ยเราพัฒนาจนมีเสาไฟฟ้ามีไฟฟ้ามาติดตั้งให้นะครับแล้วก็ทำการขยายน้ำมีหนำซ้ำนะครับไฟทางครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งให้ฟรีโอ้โหเป็นโครงการที่แบบว่าเพียบพร้อมมากนะครับ และในโครงการนี้นะครับยังไม่พอนะครับ offer แถมมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อมรั้วลวดหนามด้วยอ่าเดี๋ยวในแต่ละแปลงเนี่ยเราจะล้อมเป็นแนวขอบเขตแต่ว่าตอนนี้ยังล้อมได้ไม่หมดใช่ไหมครับเพราะเผื่อลูกค้าจะมา take แบบว่าซื้อสักสองแปลงสามแปลงก็ได้นะครับเพราะแปลงนึงเนี่ยราคาไม่แพงเลยอย่างล่าสุดครับสามแปลงหลังเนี่ยปิดการขายไปละสามร้อยตารางวานะครับราคาแค่แปลงละ สองแสนเก้าหมื่น นะครับปิดไปแล้วสามแปลงตอนนี้จะเหลือแปลงหน้าที่ติดถนนลาดยางนะครับผมอย่างแปลงนี้ครับ เอ็น หนึ่ง ครับ เอ็น หนึ่ง เนี่ยเนื้อที่นะครับอยู่ที่สามร้อยหกสิบแปดตารางวานะครับติดถนนสองด้าน อันนี้คือแนวเสาเขตของเขานะครับจากหัวมุมนะครับแล้วก็วิ่งไปชนแนวเสาต้นไฟฟ้านะครับประมาณต้นที่สี่นะครับผมตามแนวเขตแนวรั้วเลยแล้วก็มาจนถึงตรงด้าน เสาแดงๆตรงนี้นะครับหน้ากว้างของแปลงเนี่ยอยู่ราวๆประมาณเกือบยี่สิบสามเมตรแปลงนี้ สามร้อยหกสิบแปดตารางวาราคาแค่ สี่แสนสองหมื่น เท่านั้นว้าวราคานี้แบบว้าวมากๆนะครับผมที่ดินก็หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับยังคงมีแปลงในราคา สามแสนเก้าหมื่น ด้วยแปลง สามแสนเก้าหมื่น เนี่ยจะเป็นแปลง เอ็น สอง ครับผม เอ็น สอง เนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดนะครับอยู่ที่สามร้อยหกสิบหกตารางวานะครับแปลงนี้หน้ากว้างอ่ะอยู่ราวประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรความลึกครับอยู่ราวประมาณหกสิบกว่าเมตรนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยด้วย เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนลาดยางนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างแปลง เอ็น สาม นะครับเนื้อที่ก็เท่ากันราคาก็เท่ากันครับ สามร้อยหกสิบหก ตารางวา ราคา สามแสนเก้าหมื่น พร้อมออกค่าโอนให้ โหด้านหลังวันนี้เสียดายนะครับที่ว่าไม่ได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับ คราวที่แล้วมาเห็นพระอาทิตย์ตกดินนี่แบบสีสวยงามมากนะครับช่วงจังหวะนั้นก็มีลูกค้าขอเข้ามาดูแปลงแล้วก็ทำการปิดการขายไปแล้ว นี่นะครับ เอ็น สอง เอ็น สาม ขนาดเท่ากันสามร้อยหกสิบหกตารางวาราคา สามแสนเก้าหมื่น เท่านั้นติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับ ถนนเส้นเนี่ยสามารถที่จะวิ่งไปทะลุทางด้านแถววัดหนองตะเนิดได้ที่แปลงนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าค่อนข้างที่จะเจ๋งมากในเรื่องของความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอยู่ห่างจากเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับสมเด็จพระยุพราชนะครับห่างจากเราเนี่ยประมาณราวๆเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็เจอเส้นถนนหลัก สามสามศูนย์แปดเจ็ดด้วยนะครับทางเส้นทางที่จะไปสวนผึ้งได้นะครับแล้วก็อยู่ห่างจากตัวโรงเรียนธนาคารตลาดจอมบึงนะครับเพียงแค่ เก้ากิโลเมตรเท่านั้นอ่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับที่ดินแปลงนี้ครับอยู่ห่างจากตัวเมืองราชบุรีเนี่ยเพียงแค่ยี่สิบหกกิโลเมตรคนกรุงเทพถ้าเกิดสนใจที่ดินแปลงนี้จะมาซื้อนะครับ ระยะทางเนี่ยอยู่แค่หนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรทีนี้เดี๋ยวผมจะมา พูดถึงแปลงนี้ละแปลงนี้คือแปลง เอ็น เจ็ด นะครับแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนลาดยางประมาณ ยี่สิบเก้าเมตรกว่าๆหน่อยความลึกประมาณราวๆร้อยกว่าเมตรนะครับซึ่งตรงเนี่ยเราได้ทำการออกแบบมาให้ลูกค้านะครับได้ถนนสองด้าน เหตุใดทำไมถึงออกแบบให้ลูกค้าได้ถนนสองด้านนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่ลูกค้ามาซื้อวันนี้ใช่ไหมครับวันหน้าเกิดอยากจะแบ่งให้ลูกให้หลานนะครับ ด้านเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปเราไปแบ่งด้านข้างแทนเลยนะครับผมเพราะว่าด้านข้างเนี่ยยาวตั้งร้อยกว่าเมตรนะครับเราก็แบ่งซอยนะครับให้ลูกให้หลานเราเนี่ยได้ที่ทางติดกับถนนในซอยด้านในเราแบ่งทางไว้ให้ประมาณรัศมีกว้างสี่เมตรนะครับสองร้อยตารางวาก็ได้หนึ่งร้อยตารางวาก็ได้เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ เอ็น เจ็ด นะครับเนื้อที่ขนาดอยู่ที่สองไร่หนึ่งงานกับอีกสามสิบห้าตารางวาราคาขายนะครับเบิ้ลแปดไปเลยนะครับนั่นหมายความว่าราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น พร้อมน้ำประปาไฟฟ้าล้อมรั้วให้ไฟทางมีให้แล้วนะครับผม ส่วนอีกทางด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นแปลง เอ็น แปด นะครับแปลงนี้กำลังรอการพัฒนาอยู่ผมอยากจะบอกว่าทุกๆแปลงในโครงการนี้นะครับเราได้ทำการพัฒนาและปรับปรุงดินด้วยนะครับเราจะปลูกปอเทืองให้อีกเพียงแค่ไม่กี่วันข้างหน้านะครับก็จะได้เป็นทุ่งสีเหลืองอร่ามนะครับเต็มพื้นที่นี้แล้วนะครับส่วนทางด้านข้างนู้นครับ ทางด้านนู้นเลยเป็นดงกระเจี๊ยบนะครับที่ชาวบ้านเขาได้ปลูกเอาไว้นะครับผม อ่า เรามาดูครับ รู้สึกว่าผมชอบวิวเขาป่ากว้างที่เราได้เห็นกัน เราได้เห็นบ้านคน มีบ้านคนเยอะแยะมากมาย ทางด้านฝั่งตรงข้ามของเราก็มีบ้านคนเป็นหมู่บ้านนะครับ ทั้งเนี้ยเราก็จะออกไปนะครับ เป็นบ้านปากช่อง บ้านเขาปิ่นทอง แล้วสามารถไปทะลุโพธารามได้นะครับ ที่นี่โครงการหนองตาเนิดสแควร์นะครับ ขึ้นอยู่กับตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีครับสำหรับคนที่สนใจนะครับกับที่ดินในโครงการนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ สามแสนเก้าหมื่น ติดถนนลาดยางพร้อมน้ำประปาและไฟฟ้าล้อมรั้วให้ฟรีฟรีค่าโอนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ผมณัฐชนน ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม ใกล้กรุงเทพเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมณัฐชนนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย